ง ข้าตั้งหมายมโนไมจังน้อมว่าน้ำผาลำคายอมคามหลายผู้สา สมมาย่อน้อมผู้ดีพร้อมด้วยวันนา บูชากราบไหว้สุแนวแล้วได้น้อมขมาจังน้อมเอาสินผู้สา ลายดอกไม้โบราณ อวยพร
ลูกหลานมาวอนอวยพรสมาผู้ใหญ่นำเอาผ้าลายดอกไม้โบราณใดแต่นานหา นกเทพไทยแทนเท้าผู้อยู่ทาง วิมานกวางขวงเขตดเรศเทิงล้วนส่วนสุขเลิงเลิงเฮิงเฮิงแน่ทนา